สวัสดีครับนี่พ่อลูกอีสานนี่เลยเหมือนเดิมนะครับนี่มาเข้าไปได้ตอนเช้าๆด้วยครับ นี่ผมจะพามาออม ออมมันปูใส่หอย นี่กับปูดองครับหอยหอยจูบ หอยขมหอยจูบเขาเนี่ยครับแม่ไปเก็บมากับมันปูครับ เคียง ยังไงนี่ผักไปเก็บมาแล้ว แกผักไปใช้ ตำเครื่องแกงนะครับ เก็บผักใส่น้ำจักหน่อย แล้วพริก พริกแห้งไปแล้ว พริกอันนี้ใส่จักหน่อยนะครับบ่เฮ็ดเผ็ดปานใด พริกสดลงไปจักหน่อย คุณซอยอันนี้เห็นนะ ตะไคร้ใส่เห็นนะหั่นตะไคร้ใส่ ครับอืมเอา ใส่ตะไคร้ บ่เฮ็ดเผ็ดนะครับ มีลูกโดดน้ำใส่ลูกโดดลงไปน้ำ มันปู ของแซ่บครับมันปู ผมได้เพิ่งใส่ของแดงค่อยใส่ทีหลังเดี๋ยวตามทีหลังพอก่อน แค่นี้กันครับเดี๋ยวติดตามพริกแกงก่อน ผักเก็บมาสดใหม่ๆนะครับ ตำตำเลย ขอเวลาตำแป๊บก่อนนะครับ พริกแกงตำแล้วตำพอหยั่วๆแตกหน่อยๆครับใส่ลงไปเลยไม่ต้องใส่น้ำมัน ไม่ให้เผ็ดดอก หน่อย มันหลาย ก็แซ่บขอจักหน่อยนะครับเปิดไปเลย มันก็จะใส่ไอ้ ใส่มันปูลงไปได้ขวดจักหน่อยก่อน มันปูลงไปเลย แล้วก็เอาน้ำล้างในถุงมันปูกันนะครับ <coughs> เอาลงไป ครับ เดี๋ยวมันปูให้มันจักหน่อย น้ำใส่น้ำลงไปแล้ว ผมใส่ปูดองลงไปเลยครับ ปูดองของปูนาดอง ไปก่อนเดี๋ยวหอยใส่ทีหลัง อืม ใส่น้ำจักหน่อยครับ เอาเขียวไว้จังซี่ก่อนแล้วค่อยปรุงนะครับ ใกล้ๆ ใส่เลยครับใส่หอยลงไปเลยแบบนี้ หอยจูบหอยขม น้ำมันแห้งครับช่วงนี้แม่ได้ไปเก็บหอยมา <coughs> เก็บเช้าๆได้ครับนี่ ตื่นเช้าขึ้นน้ำมือเช้าเฮ็ดน้ำมือเช้าได้ครับ นี่ไปเปิดกระติบปรุงเลยครับบัดนี้ ปรุงเลย ลงไปเลย ผงนัวชูรส จะได้แซ่บหลายชนะแซ่บหน่อย รสรสดี ใส่ลงไป น้ำปลาจักหน่อย ครับ ปรุงมาตามมักนะครับบ่มีสูตรดอกบ่มีอันอิหยังจักอย่างนะครับใส่มักรสใดมักเค็มมักจางมักจืด แล้วก็ใส่เอาได้ครับ แต่ผักไอ้ขะแยงกับอันนั้นที่ใช้ที่หลังเดี๋ยวใส่ลูกโดดลงไปอีกก่อนใส่ ลูกโดดนะครับลูกโดดพริก ลูกโดด บ่เผ็ดก็คนมักก็ได้กัดถึกพริกหน่วยนะครับ เดี๋ยวซิมมันก่อนหน่อยจักหน่อยผมก็จะใส่ผักก็จะได้ปรุงเลยครับ เดี๋ยวเราใส่ผักเลย ใส่ผักลงไป นี่ผักขะแยงนะครับ ผักขะแยงหอมๆนี่ผักขะแยงครับ ผมผักอ่อนจักหน่อย ปู ใส่ปูดองลงไปน้ำครับปูดอง ปูนาดองครับ ใส่หอมๆมันปูกับหอมใส่ปูไปให้มันหอมอีกครับ เดี๋ยวปล่อยจักหน่อยก่อนปล่อยให้มันสุกจักหน่อยเราจะได้ไปเสิร์ฟเลยครับ สีสันน่ากินมาพี่น้องออมบ้านๆเขา ครับ เดี๋ยวรอตอนเสิร์ฟเลยครับ พอแล้วครับเสิร์ฟเลยครับแบบที่นี้โอ้สีสัน เหลืองอุ้ยหุย จะกินนะครับหอมปู ครับ เสิร์ฟเลยครับ กินข้าวเหนียวห้วนๆคุยแล้วครับ คุยแซ่บๆไปเลย อืม ใส่ปูน้ำ ดองปู หอมหอย หอมหอยจุใส่ มันปูใส่ปูดองนะครับ นี่ มันจะกินมาพี่น้อง โอ้หอมหอนหอมห่วยๆนะครับหอมผักกะแยงกับหอมหอมมันปูกับหอม มาเลยครับมากินน้ำกันคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับ นี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผู้ชมในด้วยครับสวัสดีครับ